ฮัลโหลคุณครับ ชื่ออะไรฮะ
เจเจค่ะ
ไปเล่นกับผมป่ะไปผมหน่อยได้ไหมครับคุณไปกับผมหน่อยไม่ได้เหรอไม่แล้วไปกับผมหน่อยได้ไหมแล้วคุณไปกับผมหน่อยได้ไหมไม่คุณไม่ไปกับผมจริงเหรองั้นคุณไปกับผมก่อนดิคุณไปกับผมได้ไหม
แต่เจเจมานะคะ
คุณไปกับผมหน่อยได้ไหมแล้วคุณตกลงคุณไปกับผมไหมแต่คุณไปกับผมไหมไปเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหมล่ะแล้วตกลงไปกับผมไหมเราตกลงไปกับผมไหมเนี่ยไปไหม
รู้จักเจนยันทิพย์ปะ
มดงามตัวนี้รักพี่เสมอครับพี่ถึงพี่จะไม่รักรถงามตัวนี้เลยอ่ะ
แต่กูก็ไม่เคยพูดนี่ว่ากูไม่รักมึง
อุ้ย
อุ้ย
คิมิโนโต้ยกันนะ
อันนี้หนูแนะนำให้รู้จักนะคนนี้ป๊าป๊าใหม่ของหนู
กูเป็นพ่อตอนไหนอะ
ไปนะ
พี่ชายพี่ชายพี่ชายชื่ออะไรนะ
บ๊อบ
พี่ชายชื่ออะไรนะพี่ชาย
บ๊อบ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 
ป๊าป๊าหนูชื่อบ๊อบอันนี้บ๊อบคือชื่อเล่นนะชื่อจริงชื่อว่าบ๊อบบี้ขยี้ใจ
ฮะ
ว้าว
บ๊อบบี้
ว้าว
ขยี้ใจ
บ๊อบบี้เหรอไม่ใช่บ๊อบบี้ใช่ไหม
บ๊อบบี้ขยี้ใจ
บ๊อบบี้